เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการนึกถึงสิ่งที่ดีๆอะไรที่ต้องสู้ก็สู้กันต่อไปค่อยๆค,คิดค่อยๆแก้ยิ้มส่งกำลังใจให้ตัวเองยิ้มส่งกำลังใจให้คนรอบข้างเวลาเดินเร็วเสมออยากทำอะไร ให้รีบทำเจอเรื่องยากๆปัญหาหนักนาแค่ไหนก็ฮึดสู้ไปให้สุดใจลุยผ่านมันไปให้ได้ยังมีลมหายใจอยู่ยังได้ตื่นลืนตาเพื่อเริ่มวันใหม่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะมีบางช่วง บางอารมณ์ที่รู้สึกโคตรเบืยอบางครั้งท้อจนแทบทอดใจอยากหยุดอยากเลิกไม่ใช่เรื่องแปลกอารมณ์นี้เกิดกับทุกคนไม่ใช่แค่คุณคนเดียวเหนื่อยก็แค่ผ่อนคลายบ้าง ชัยชนะต้องใช้แรงกายแรงใจรีบได้แต่ย่าเล่งจนหมดแรงเหนื่อยทอแล้วเลิกก็มีถมไปแต่ท้อแล้วไม่เลิกหายเหนื่อยก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อมีไม่กี่คนที่ทำได้ท่องไว้ในใจ ทำไปให้สุดอย่าได้หยุดยัง้งขอให้จงทำให้ดีที่สุดในจุดที่ท้อขอบคุณสติปัญญาที่ยังคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับหัวใจขอบคุณขอบคุณและขอบคุณขอบคุณอีกหนึ่งวันที่กำลังจะผ่านไปในชีวิต สุดท้ายที่ต้องขอบคุณก็คือขอบคุณตัวเองและหวังว่าเราจะยังอยู่ด้วยกันตลอดไปและในวันพรุ่งนี้ฉันจะพยายามย่อเรื่องร้ายๆแต่จะขยายเรื่องดีๆฉันจะพยายามเพิ่มความสุขและลดความทุกข์ให้กับตัวเอง ฉันดีใจที่มีเธอนะไม่ได้บอกใครหรอกแต่ฉันกำลังบอกตัวเอง